กดติดตามความรู้ภา,ารรษาอังกฤษเอาไว้ชวนลูกพูดคุยในชีวิตประจำวันได้ทั้งช่อง Mummy s Journey และเพจ Mummy s Journey สอนลูกสองภาษานะคะสวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะแม่ออจะมาพาออกเสียง25ประโยคภา,ารรษาอังกฤษคุยกับลูกเรื่องการเรียนเสียงสัตว์ค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีประโยคอะไรบ้าง Do you want to play animal game? Do you wanna play animal game? ลูกอยากเล่นเกมสัตว์ไหมคะ Let's play animal game. Let's play animal game. มาเล่นเกมสัตว์กันค่ะ Let's do the animal sound. Let's do the animal sound. มาเรียนเสียงสัตว์กันค่ะ I'm gonna make a noise, and you tell me what animal it is, okay? I'm gonna make a noise. and you tell me what animal it is okay เดี๋ยวแม่จะทําเสียงสัตว์แล้วหนูบอกแม่ว่าเป็นสัตว์อะไรนะคะโอเคไหมคะคําตอบนะคะโอเคมัมีโอเคมัมมีได้คะ่ะได้ครับเนยเนย what animal am I เนยเนย what animal am I เนยเนยแม่เป็นตัวอะไรนะคำตอบนะคะ a horse a horse ม้าค่ะม้าครับ oink oink what animal am I oink oink what animal am I oink oink แม่เป็นตัวอะไรนะคำตอบนะคะ a pig a pig หมูค่ะหมูครับ what sound does a tiger make What sound does a tiger make? เสือมันร้องยังไงคะคำตอบนะคะ a tiger goes raw a tiger goes raw เสือร้อง raw ค่ะครับ Can you show me what sound does a cow make? Can you show me what sound does a cow make? หนูร้องเสียงวัวให้แม่ฟังได้ไหมคะ คำตอบนะคะ A cow goes moo moo A cow goes moo moo วัวร้องมูมูค่ะครับ What sound does a duck make? What sound does a duck make? เป็ดร้องยังไงคะคำตอบนะคะ Duck goes quack quack Duck goes quack quack เป็ดร้องแควแควค่ะครับ Which animal do you like? Which animal do you like? ลูกชอบสัตว์ตัวไหนคะคำตอบนะคะ I like cats and a cat goes meow meow. I like cats and a cat goes meow meow. หนูชอบแมวคะ่ะครับแมวร้องเหมียวเหมียว When I say animal names you can make their noise okay when I say animal names you can make their noise okay เดี๋ยวแม่บอกชื่อสัตว์แล้วหนูร้องเสียงมันนะคะคำตอบนะคะ okay mummy it sounds like fun okay mummy it sounds like fun ได้คะ่ะได้ครับมันฟังดูสนุกมากเลย A cow A cow ขวัว คำตอบนะคะมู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 ด็อกโกสวูฟวูฟด g อกโกสวูฟวูฟหมาห่าววูฟวูฟชีพโกสบาบาชีพโกสบาบาแกะร้องบาบา s e goes s q u ค a k s q u ว a k Mouse goes squeak-squeak หนูร้อง s q u ิ s q u ว b e Be ก e ส์บึ z บบ e บ z บพึ่งร้องบกดติดตามกด Subscribe จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ภาษาอังกฤษดีๆกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ